สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fern for Fun ช่องที่ทำทุกคนสนุกกับการทำคลิป วันนี้นะคะเราก็จะมาลองทำคลิปเขย่ารูปภาพค่ะ แบบตัวอย่างนี้เลยนี่จ้ะอันนี้นะคะก็เป็นคลิปของชาวต่างชาตินะคะ ที่เขาทำไว้เจ๋งมากๆเลยค่ะ เราจะมาลองทำแบบนี้กันนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ นั่นก็คือนี่จ้าเป็นรูปภาพนะคะ ทั้งหมด สอง รูปภาพค่ะ เป็นรูปภาพปกติกับรูปภาพที่ทำเบลอๆมาแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะเราจะทำการถ่ายคลิปทั้งหมด สอง คลิปค่ะ นั่นก็คือตอนที่เราเขย่ารูปภาพแบบเบลอๆนะคะ กับตอนที่เราถือรูปภาพที่เป็นรูปปกติแบบนี้จ้ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการทำคลิปนี้เนี่ยตอนตัดต่อเนี่ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะ แต่สิ่งที่ยากกว่าการตัดต่อนั่นก็คือ ตอนที่เราถ่ายทำคลิปนั่นเองค่ะสำหรับคลิปตัวอย่างต้นฉบับอันนี้นะคะ เขาทำไว้ได้เนียนมากๆเลยค่ะ ลองดูนะคะ แต่จะแอบเห็นนิดนึงนะคะ ช่วงที่เขาขยับนิ้วเนี่ย นิ้วมันจะไม่ตรงกันนะคะ ระหว่างรอยต่อของเรเซอร์กับภาพปกตินะคะ และในตอนจบนะคะที่เป็นรูปภาพปกติกับรูปภาพเบลอเนี่ยก็จะกรอบไม่ตรงกันนิดนึงค่ะ แต่ถือว่าเขาถ่ายคลิปได้เนียนมากๆเลยค่ะ พอมาตัดต่อแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งเนียนเข้าไปอีกนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคลิปพี่ค่ะ คลิปพี่ก็จะเขย่าแรงเกินไปนะคะ นี่เห็นไหม มันก็อาจจะทำให้รอยต่อของรูปภาพในตอนจบเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ อาจจะเห็นชัดเลยนะว่ามีการตัดต่อ ดังนั้นนะคะน้องๆวันนี้นะคะน้องๆก็เอาความรู้ที่พี่ให้ไปนะคะ เทคนิคการทำคลิปนะคะ แล้วน้องๆก็เอาไปถ่ายคลิปให้เนียนกว่าของพี่นะ แล้วเอาลองมาลง TikTok กันดูจ้า ไปค่ะ เราไปดูวิธีการทำคลิปกันเลยค่ะ ไปเลยจ้า เราจะมาเริ่มกันที่การทำรูปภาพก่อนนะคะทำให้เป็นรูปภาพเบลอๆแบบนี้ค่ะ แอปพลิเคชันที่ใช้ในการทำรูปภาพก็คือแอป PicsArt ค่ะ น้องๆดาวน์โหลดแอป PicsArt ได้ฟรีใน Play Store เลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใช้แอปได้ฟรีเลยค่ะสำหรับรูปภาพเนซึโกะรูปนี้นะคะ พี่ก็ได้หาจากใน Google ค่ะ น้องๆก็เข้าไปใน Google เลยนะคะ แล้วก็ search หาตัวการ์ตูนที่น้องๆอยากจะได้นะคะ พี่ search หาเป็นภาษาอังกฤษค่ะเนซึโกะอันนี้จ้า นี่นะคะก็จะเป็นรูปภาพนี้ค่ะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็กดเข้าชมค่ะ แล้วก็กดไปที่รูปภาพนั้นนะคะ กดค้างแล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ รูปภาพเนซึโกะนี้ก็ถูกจัดเก็บไว้ในเครื่องของเราแล้วค่ะนี่ แล้วเราก็มากันที่แอป PicsArt เลยค่ะ เมื่อน้องๆดาวน์โหลดแอป PicsArt แล้วนะคะ ให้น้องๆกดเข้าไปที่แอปเลยค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะคะ ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเข้าระบบยังไง เดี๋ยววันนี้พี่จะเข้าให้ดูนะคะ ก็เข้าระบบด้วย Facebook เลยค่ะ กดเข้าไปที่ Facebook แล้วเข้าที่ Facebook ตัวเองนะคะ เพียงเท่านี้มันก็จะเชื่อมต่อกับ Facebook ของเราค่ะ ใช้งานได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ แอปพลิเคชันก็จะพามาหน้านี้ค่ะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่รูปภาพเนซึโกะที่เราดาวน์โหลดมาจากใน Google เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นรูปนี้จ้า แล้วให้น้องๆเลือกที่คำว่าเครื่องมือนะคะ เข้าไปเลือกเครื่องมือยืดค่ะ อันนี้ กดเข้าไปที่เครื่องมือทำให้ยืดงออีกครั้งนึงค่ะ ก็จะมีแถบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราเลื่อนกำลังขยายให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็เอานิ้วของเรานะคะ ไปลูดลูดลูดที่ภาพของเนซึโกะค่ะ ลูดขึ้น ลูดลง ทำให้มันงอๆโค้งๆเป็นคลื่นแบบนี้ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วเนซึโกะก็จะเป็นคลื่นขึ้นคลื่นแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดถูกต้องที่เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็บันทึกรูปภาพนี้เข้าเครื่องของเราโดยกดที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ รูปภาพนี้ก็จะถูกจัดเก็บไว้ในมือถือของเราแล้วค่ะ น้องๆก็นำภาพเนซึโกะที่เป็นรูปภาพปกติและรูปภาพที่เราทำเป็นคลื่นๆแบบนี้เอาไปปริ้นนะคะ พี่ปริ้นใส่กระดาษมันค่ะ ไปปริ้นที่ร้านมานะคะ แผ่นละ สิบห้า บาทจ้า น้องๆอาจจะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ ปกติก็ได้นะคะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเราไปถ่ายทำคลิปกันเลยค่ะนี่จ้า พี่ก็ได้เข้ามาอยู่ที่หน้ากล้อง TikTok นะคะ เราจะถ่ายคลิปทั้งหมด สอง คลิปค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่คลิปที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ วิธีการถ่ายคลิปที่หนึ่งก็คือเราจะต้องใช้ เอฟเฟกต์ Time Warp Scan นะคะ แล้วก็ทำเป็นเขย่าเขย่ารูปภาพแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย นี่นะคะ พี่ก็กดเข้าไปที่ เอฟเฟกต์ ค่ะ แล้วก็เลือก เอฟเฟกต์ Time Warp Scan นะคะ กดเริ่มถ่ายนับถอยหลัง สาม วินาที นี่จ้า ก็เขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้นะคะอันนี้พี่เขย่าแรงไปนะคะ น้องๆไม่ต้องแรงขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยเนียนตอนจบนะคะ เมื่อถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีผู้ช่วยนิดนึงค่ะ ให้ผู้ช่วยของเรานะคะ กดหยุดคลิปค่ะ แล้วกดถัดไปนะคะ กดบันทึกไว้เป็นแบบร่างก่อนค่ะ แล้วให้กดบวกถ่ายใหม่ค่ะ เป็นคลิปที่สอง โดยไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์อะไรนะคะ แต่จะให้ผู้ช่วยของเราเปลี่ยนรูปภาพในมือของเราค่ะ เอารูปภาพเนซึโกะปกติมาใส่มือของเรานะคะโดยหน้าตาของเราและมือตัวของเรานะคะ จะต้องอยู่ที่เดิมค่ะ เสร็จแล้วก็กดถ่ายต่อจ้า ถ่ายแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็กดถูกต้องค่ะ นี่จ้ะ ตอนนี้เราก็ได้สองคลิปอยู่ในแบบร่างแล้วนะคะ ก็จะเป็นคลิปแต่ว่าพี่ถ่ายไว้หลายรอบมากเลยนะคะ ก็จะเห็นแบบร่างของพี่เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคลิปที่อยู่ในแบบร่างอันนี้ไปตัดต่อกันใน CapCut ค่ะ แต่ว่าการเอาคลิปออกไปของพี่เนี่ยจะไม่ปกตินะคะ จะเป็นเทคนิคส่วนตัวค่ะ นั่นก็คือเราจะไม่โพสต์คลิปออกไปนะคะ แต่เราจะใช้เป็นการบันทึกหน้าจอค่ะ เพราะว่าพี่ต้องการที่จะได้คลิปแบบไม่ติดลายน้ำนะคะ โดยปกติแล้วคลิปที่ไม่ติดลายน้ำเนี่ยจะต้องโพสต์คลิปเป็นแบบสาธารณะนะคะ ถึงจะบันทึกแบบไม่ติดลายน้ำได้แต่ว่าพี่ไม่อยากโพสต์คลิปนะคะ พี่ก็เลยใช้เป็นการบันทึกหน้าจอค่ะ แอปพลิเคชันที่พี่ใช้ในการบันทึกหน้าจอก็จะเป็น เอ แซด Screen นะคะ น้องๆสามารถใช้แอปตัวอื่นก็ได้นะคะ ที่น้องๆมีในมือถือ สำหรับ เอ แซด Screen นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีใน Play Store เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ หน้าตา เอ แซด Screen เมื่อเรากดเข้าไปนะคะ มันก็จะมีปุ่มวิดีโอเล็กๆตรงนี้ค่ะ เราสามารถกดถ่ายวิดีโอหน้าจอของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยค่ะ มันจะนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง ให้เราแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่หน้าจอวิดีโอของเราที่เราต้องการบันทึกค่ะ พี่ก็จะเข้ามาที่ TikTok นะคะ แล้วก็เปิดคลิปของพี่ออกมาแบบนี้ค่ะ มันก็จะบันทึกหน้าจอของพี่ที่เป็นคลิปวิดีโอ Time Warp Scan อันนี้เลยนะคะ นี่จ้ะ ตอนนี้มันก็บันทึกหน้าจอให้เราอยู่นะคะ เมื่อบันทึกหน้าจอเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลูดลงมาค่ะ ลูดแถบเครื่องมือด้านบนลงมา แล้วกดหยุดบันทึกที่ปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ เพียงเท่านี้คลิปนี้ก็ถูกจัดเก็บไว้ในเครื่องของเราแล้วค่ะ เราก็ทำแบบนี้กับทั้งสองคลิปนะคะ ทั้งที่เราใช้เอฟเฟกต์ Time Warp Scan กับไม่ใช้เอฟเฟกต์ Time Warp Scan นะคะ ที่เป็นเนสโกะปกติกับเนสโกะที่เป็นงองอนะคะ แล้วเราก็เอาทั้งสองคลิปนะคะ ไปตัดต่อกันในแอป CapCut ค่ะ เข้ามาในแอป CapCut แล้วกดบวกค่ะ เข้าไปเอาคลิปวิดีโอที่เราอัดหน้าจอมาจ้า ถ้าน้องๆหาไม่เจอนะคะ น้องๆสามารถเข้าไปที่อัลบั้มตรงนี้ได้ค่ะ แล้วเลือกอัลบั้ม เอ แซด Screen นะคะ เข้ามาที่อัลบั้ม เอ แซด Screen น้องๆก็จะเห็นคลิปวิดีโอที่เราบันทึกหน้าจอมาค่ะ
ให้
น้องกดเลือกคลิปวิดีโอที่เป็นเนสโกะงองอก่อนนะคะ ที่ใช้เอฟเฟกต์ Time Warp Scan ค่ะ ก็จะเป็นอันนี้จ้ากดเข้าไปที่คลิปแล้วกดเพิ่มค่ะ นี่จ้าก็จะได้คลิปวิดีโอเนสโกะที่ใช้ Time Warp Scan นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะก่อนอื่นเลยให้น้องๆเข้าไปที่เครื่องมือรูปแบบค่ะ แล้วเลือกรูปแบบเป็นแบบ เก้าต่อสิบหก นะคะ เก้าต่อสิบหก จะเป็นรูปแบบหน้าจอสำหรับ TikTok ค่ะ เมื่อเลือกเป็น เก้าต่อสิบหก แล้วเราก็ใช้ สอง นิ้วนะคะ ขยายวิดีโอของเราให้เต็มหน้าจอค่ะ ไม่ให้เห็นขอบด้านบนสีดำๆนะคะ ที่ไม่ใช่วิดีโอค่ะ นี่จ้าให้วิดีโอเต็มหน้าจอแบบนี้นะคะ และสำหรับคลิปที่อัดหน้าจอมานะคะ ในตอนเริ่มต้นก็อาจจะไม่ใช่จุดเริ่มต้นของคลิป ดังนั้นเราต้องมาหาจุดเริ่มต้นของคลิปก่อนค่ะ พี่ก็จะเลื่อนไปหานะคะ ตอนที่กำลังจะเริ่มต้นคลิปก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ ตอนที่เส้น Time Warp Scan กำลังโผล่ขึ้นมานะคะ กดเข้าไปที่คลิปแล้วกดที่แบ่งแยกค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นตอนจบของคลิปแล้วค่ะ ไม่ใช่จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วกดเข้าไปที่คลิปแล้วกดลบทิ้งที่ถังขยะค่ะ นี่จ้าเราก็จะได้จุดเริ่มต้นของคลิปแล้วค่ะ เป็น เอฟเฟกต์ Time Warp Scan นะคะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปแบบนี้ค่ะ และพอจบคลิปนะคะ เราก็กดไปที่คลิปค่ะ แล้วกดที่แบ่งแยก แล้วก็ลบด้านขวามือที่เกินออกมาเลยค่ะ ลบทิ้งที่ถังขยะ และในตอนจบมีสัญลักษณ์ CapCut ขึ้น เรากดเข้าไปที่คลิป CapCut แล้วกดลบทิ้งที่ถังขยะได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้คลิปวิดีโอที่เหมือนกับว่าเราเอามาจากใน TikTok เลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเราเป็นการบันทึกหน้าจอมาค่ะ เป็นแบบนี้จ้า แล้วเราก็นำเส้นหัวอ่านนะคะ เลื่อนมาที่ต้นคลิปค่ะ แล้วกดเข้าไปที่เครื่องมือ Overlay นะคะ เข้าไปเลือกคลิปวิดีโออีกคลิปวิดีโอหนึ่งค่ะ ที่เราบันทึกหน้าจอมาเป็นเนซึโกะปกติอันนี้ค่ะ กดเข้าไปที่คลิปแล้วกดเพิ่ม นี่จ้ะก็จะได้คลิปวิดีโอขึ้นมาซ้อนทับแบบนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ กดเข้าไปที่คลิปแล้วใช้ สอง นิ้วขยายคลิปวิดีโอนี้ให้เต็มหน้าจอไม่ให้เห็นขอบดำๆนะคะ ตอนนี้คลิปวิดีโอเนซึโกะปกติก็จะทับคลิปวิดีโอเนซึโกะที่ใช้เอฟเฟกต์ Time Warp Scan ค่ะเราจะมาทำคลิปวิดีโอเนซึโกะปกติอันนี้ให้กลายเป็นรูปภาพกันนะคะ วิธีการก็คือให้น้องๆกดเข้าไปที่คลิปวิดีโอเนซึโกะปกติค่ะ แล้วเลือกหาเครื่องมือคำว่าตรึงนะคะ ส่วนที่ถูกตรึงจะกลายเป็นรูปภาพแบบนี้ค่ะ รูปภาพนี้ก็จะอยู่นิ่งๆเลยนะคะ ให้น้องกดลบส่วนที่เป็นคลิปวิดีโอให้หมดค่ะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาจบคลิปตรงนี้นะคะ ให้เหลือแต่ก้อนรูปภาพแบบนี้ค่ะ แล้วน้องก็เอาก้อนรูปภาพนี้มาอยู่ที่จุดเริ่มต้นของคลิปเลยค่ะ และเปิดก้อนรูปภาพนี้ให้ไปถึงจนจบคลิปตรงกับคลิปวิดีโอที่เป็นเนซึโกะใช้เอฟเฟกต์แบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้าขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาเช็คกันนะคะว่าหน้าตาของเราที่เป็นเนสโกปกติเนี่ยตรงกับคลิปวิดีโอเนสโกที่ใช้เอฟเฟกต์หรือเปล่านะคะ วิธีการก็คือให้เรากดเข้าไปที่คลิปวิดีโอเนสโกปกติค่ะแล้วเลื่อนหาเครื่องมือคำว่าความทึบนะคะ ลดระดับความทึบมาสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะมันก็จะเห็นตัวเราจางๆไม่เห็นตัวเราที่เป็นเนสโกปกติ
ทำ
แล้วก็คลิปวิดีโอที่เป็น Time Warp Scan นะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องขยับหน้าตาของเราตัวของเรานะคะ ให้ตรงกันค่ะทั้งสองคลิปวิดีโอพี่ก็จะเลื่อนๆนะคะ ให้หน้ามาตรงกันแบบนี้ค่ะ ดูตัวด้วยนะคะว่าตรงกันไหม เมื่อตรงกันแล้วเราก็เพิ่มความทึบนะคะ ให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมค่ะตอนนี้เราก็ได้คลิปวิดีโอที่ตัวเราตรงกันแล้วนะคะ ทั้งสองวิดีโอ ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้น้องๆกดเข้าไปที่คลิปวิดีโอด้านล่างค่ะในสโคปปกติ แล้วเลือกหาเครื่องมือคำว่า Mark นะคะ เลือก Mark แบบแบ่งฉาก ก็จะมีเส้นแบ่งฉากขึ้นมาแบบนี้
ค่ะ
ให้เราหมุนหมุนแบบนี้นะคะ หมุนตามนี้ หมุนไปที่ลบเก้าสิบองศาค่ะ นี่จะเห็นเลขขึ้นตรงนี้นะคะคำว่าลบเก้าสิบองศา ให้เส้นตั้งตรงแบบนี้เหมือนเส้นเลเซอร์เลยจ้า เสร็จแล้วเอาเส้นนี้นะคะ ไปไว้ซ้ายมือสุดค่ะ กดถูกต้อง ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำให้เส้นแบ่งฉากของเราเลื่อนตามเส้นเลเซอร์ที่กำลังจะเลื่อนไปค่ะ วิธีการก็คือให้น้องกดเข้าไปที่เครื่องมือเพชรตรงนี้ก่อนนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นเพชรจุดที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนพื้นที่การทำงานไปด้านขวามือนะคะ เส้นเลเซอร์ก็จะค่อยๆเลื่อนมาแบบนี้ค่ะ เรากดเข้าไปที่ mark อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปขยับเส้นแบ่งฉากของเราให้ตามเส้นเลเซอร์มาค่ะ แล้วกดถูกต้องก็จะขึ้นเป็นเพชรจุดที่สองแบบนี้ ถ้าน้องมองเห็นพื้นที่การทำงานไม่ชัดน้องๆสามารถใช้สองนิ้วแหวกขยายพื้นที่การทำงานสีดำๆด้านล่างนะคะ มันก็จะขยายขยายใหญ่ขึ้นค่ะ ให้เราค่อยๆเลื่อนพื้นที่การทำงานไปด้านขวามือนะคะ ที่เส้นเลเซอร์จะค่อยๆขยับไป แล้วกดเข้าไปที่ mark อีกครั้ง ไปขยับเส้นแบ่งฉากให้ตามเส้นเลเซอร์ไปค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วกดถูกต้อง เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบคลิปเลยนะคะ ค่อยๆเลื่อนพื้นที่การทำงานไปทีละนิดค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ mark เข้าไปขยับเส้นแบ่งฉากให้ตามเส้นเลเซอร์ไปค่ะ แล้วกดถูกต้อง ตรงนี้นะคะก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่งค่อยๆขยับพื้นที่การทำงานถี่มากเท่าไหร่นะคะ คลิปที่ตัดออกมาก็จะเนียนมากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ พี่ก็นั่งทำวนไปค่ะ ค่อยๆขยับพื้นที่การทำงานแล้วเข้าไปที่ mark นะคะ เรื่องเส้นแบ่งฉากมานะคะ แต่ว่าถ้าจุดไหนที่มันขยับถี่มากๆแล้วแล้วมันไม่สามารถขยับเส้นแบ่งฉากมาตามได้ เราสามารถกดเข้าไปที่เครื่องมือเพชรตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นเพชรขึ้นมาค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปขยับเส้น การที่เราสร้างเพชรขึ้นมาถี่มากเท่าไหร่ ติดกันมากเท่าไหร่นะคะ คลิปมันก็จะยิ่งเนียนค่ะ ดังนั้นนะคะ ให้น้องๆสร้างเพชรขึ้นมาต่อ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 กันได้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามันขยับไม่ได้ก็ทำอย่างที่พี่ทำเมื่อกี้นี้ค่ะ ก็ไม่ต้องขยับนะคะ แต่กดที่ปุ่มเพชรเลยค่ะ นี่จ้ะก็จะเป็นอันนี้นะคะ ที่พี่ทำเสร็จแล้วน้องๆจะเห็นเลยนะคะ ว่าเพชรของพี่เนี่ยติดกันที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 เลยนะคะ มันจะทำให้เวลาที่เส้นเลเซอร์เคลื่อนที่เนี่ย เส้นแบ่งฉากของเราจะเคลื่อนที่ได้ตามแบบเนียนๆเลยค่ะ เวลาที่กดเลื่อนดูแบบนี้บางจุดนะคะ อาจจะเห็นว่าเส้นเลเซอร์หายไปแต่ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เราลองกดเล่นดูค่ะค่ะ
นี่
เสร็จเรียบร้อยก็จะเห็นว่าเวลาที่เส้นเลเซอร์ผ่านมานะคะ ก็จะเปิดมากลายเป็นรูปภาพเนสโกะปกติแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราใช้เส้นแบ่งฉากนั่นเองนะเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการทำคลิปเอฟเฟกต์
นะคะ
Time Warp Scan แต่ว่าเขย่าออกมาเป็นรูปเนสโกะปกติแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการสร้างเพชรหลาย ๆ จุด เมื่อทำคลิปเสร็จแล้วนะคะ กดบันทึกคลิปที่เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดส่งออก คลิปวิดีโอนี้ก็ถูกจะเก็บไว้ในเครื่องของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้ไปโพสต์ใน TikTok กันนะคะ ให้น้องๆกดเสร็จสิ้นค่ะ เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน TikTok เลยจ้าการโพสต์คลิปนะคะ
และใน
เราจะโพสต์แบบว่าให้คนอื่นเห็นนะคะ ว่าเราใช้เอฟเฟกต์ Time Warp Scan แต่จริงๆ แล้วเราไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ Time Warp Scan ค่ะ เราเอาคลิปตัดต่อมาลงนะคะการโพสต์คลิปแบบให้ขึ้นเอฟเฟกต์แบบนี้ก็คือ
วิธี
เข้ามากันที่หน้ากล้อง TikTok นะคะ เข้าไปเลือกเอฟเฟกต์เลยค่ะ พี่จะใช้เอฟเฟกต์นี้นะคะ Time Warp Scan ค่ะ เอฟเฟกต์สแกนหน้า เมื่อเลือกเอฟเฟกต์ได้แล้วเรามาเลือกเสียงเพลงกันค่ะ กดเข้าไปที่เสียงตรงนี้นะคะ แล้วน้องก็ไปเอาเสียงเพลงที่น้องบันทึกไว้ในรายการโปรดหรือว่าเป็นเสียงเพลงใน TikTok อื่นๆก็ได้ค่ะ เลือกเสร็จแล้วก็จะขึ้นเสียงเพลงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาถ่ายคลิปกันค่ะ โดยการถ่ายคลิปนะคะ นี่จ้ะ พี่จะใช้ผ้านะคะ หรือกระดาษก็ได้ค่ะ อะไรก็ได้ เอามาปิดที่รูกล้องของเรานะคะ ให้หน้าจอมันมืดๆค่ะ แบบนี้นะคะ ปิดไว้แล้วกดถ่ายเพียงแค่นิดเดียวค่ะ นี่จ้าเราก็จะได้ก้อนแรกนะคะ เป็นก้อนเล็กๆ เท่านั้นค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วให้น้องๆกดเข้าไปที่เอฟเฟกต์อีกครั้งค่ะ เปลี่ยนเอฟเฟกต์สแกนหน้าไปเป็นเอฟเฟกต์ green screen วิดีโอนะคะ อันนี้จ้า นี่นะคะมันก็จะขึ้นวิดีโอต่างๆ ให้เราเลือกด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราตัดมาจาก CapCut ค่ะ นี่นะคะของพี่จะเป็นคลิปนี้ค่ะ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดถัดไปนะคะ เราก็จะได้คลิปวิดีโอมาเป็นฉากหลังของเราแบบนี้ค่ะ ให้เราถอยออกจากหน้าจอแล้วกดบันทึกวิดีโอจนจบคลิปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า เมื่อเสร็จแล้วก็ได้คลิปวิดีโอที่ใช้เอฟเฟกต์ Time Warp Scan นะคะ แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอที่เราตัดมาจาก CapCut ต่อแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราโพสต์ลงไปใน TikTok นะคะ คนอื่นก็จะเห็นว่าเราใช้เอฟเฟกต์ Time Warp Scan ค่ะ แต่จริงๆ แล้วเราแอบไปตัดต่อมานั่นเองจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองเอาไปทำเล่นกันดูนะคะ บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันใหม่